ตำบลเขาพระอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นี่ครับบรรยากาศยามเย็นวิวเขาชัดเจนแบบนี้ ท่านดูนี่นะครับสวยงามครับแปลง2แปลงสุดท้ายนะครับ2แปลงสุดท้ายเท่านั้น นะครับ แปลงนี้ นี่ครับแปลงนี้150ตารางวานะครับตารางวาละ 7,000 บาทเท่านั้น ครับแล้วก็แปลง ด้านท้าย127ตารางวาตารางวาละ 6,000 บาทนะครับวิวเขาชัดเจนมาก นี่ครับ นี่แปลงนี้จะได้วิวสวยมากนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สร้างบ้านแล้ววิวเขาแบบนี้เลยมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะครับตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับ เห็นไหม มีเพื่อนบ้านครับมีเพื่อนบ้านครับ ทีนี้ไป เกาะกระชายวัดเกาะกระชายนะครับก็แล้วก็เข้าตัวเมือง ไปเส้นสุพรรณิกาแล้วก็เข้าตัวเมืองประมาณ 6-7 กิโลเท่านั้น6กิโลนะครับนี่ เขา สวยมากนะครับ ทักมาครับ150ตารางวา กับ127ตารางวาว่างเพียง2แปลงเท่านั้น นะครับ วิวเขาสวยงามมากเพื่อนบ้านมีนะครับ โอเค 0957939496 ขอบคุณครับสวัสดีครับ